بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าจงประสบแด่ทุกท่านเนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2567 ข้าพเจ้าขออำนวยพรจากเอกองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าโปรดบันดาลความสุขสวัสดีความมีมงคลและความร่มเย็นเป็นสุขแก่พี่น้องผู้ร่วมชาติร่วมแผ่นดินและผู้พำนักอยู่ในประเทศไทยทุกคนขอให้การเริ่มต้นศักราชใหม่เป็นโอกาสให้คนไทยทุกคนได้แสวงหาจุดร่วมในการรังสรรค์ความร่วมมือร่วมใจช่วยกันพัฒนาประเทศชาติและแผ่นดินไทยให้มีความรุ่งเรืองและมีความเจริญก้าวหน้าในทุกมิติของการพัฒนาทั้งภาคสังคมการศึกษาและเศรษฐกิจเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นและพื้นฐานหรือหัวใจในทุกมิติของการพัฒนาจะต้องควบคู่กับการมีคุณธรรมจริยธรรมมีความมั่นคงในศีลธรรมอันดีงามมีความรักความสามัคคีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ระหว่างกันรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันอันเป็นกัลยาณมิตรถาวรบริสุทธิ์ในความร่วมมือและการรักษาดุลยภาพความเป็นพหุสังคมที่ทุกวัฒนธรรมความเชื่อสามารถร่วมกิจกรรมกันได้ตามกรอบครรลองแห่งศาสนาของตนศักราชใหม่นี้ขอให้คนไทยทุกคนได้ใคร่ครวญทบทวนและแก้ไขปรับปรุงข้อผิดพลาดต่างๆที่อาจเกิดขึ้นทั้งกับตนเองและสังคมทั้งขอให้เพิ่มความรักความอบอุ่นและความห่วงใยในการดูแลเอาใจใส่อนาคตของประเทศชาติอย่างใกล้ชิดอันได้แก่เยาวชนไทยที่กำลังเติบโต ในสังคมยุคไร้พรมแดน และถูกห้อมล้อมด้วยสิ่งเย้ายวนหลากหลายรูปแบบ ทั้งการพนันออนไลน์ สารเสพติดต่างๆ และแม้กระทั่งเนื้อหาในสื่อสังคมออนไลน์ ขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนได้ใช้ความพยายาม มีความอดทน มีเหตุมีผล ในการอบรมสั่งสอนบุตรหลานของตน ควบคู่หลักธรรมคำสอนของศาสนา ขอให้คนไทยทุกคน ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา มีความสุขอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และรักษาไว้ซึ่งความงดงามของสังคมพหุวัฒนธรรม มีความเคารพในสิทธิและหน้าที่ที่มีต่อกันมาอย่างยาวนานต่อไป ในโอกาสนี้ ขออำนวยพรจากเอกองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า โปรดอภิบาลบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และขออำนวยพรให้คนไทยทุกคน มีสุขภาพร่างกายที่ดี มีจิตใจที่เข้มแข็ง ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในครรลองแห่งสัจธรรมคำสอนของศาสนา ทำตนเป็นผู้ให้และเสียสละเพื่อสังคม และขอให้แผ่นดินไทยได้รับการปกปักรักษาให้สงบร่มเย็น และมีความมั่นคงเพื่อการพัฒนาที่มั่นคงถาวร และมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นตลอดไป